ขอบคุณค่ะกล้องกลางนะคะหนึ่งสองสามจ้า ขออนุญาต ลูบศีรษะน้องนิดนึงลูบศีรษะน้องหน่อยโอเคเอาหนึ่งสองสามจ้า
เรียบร้อยครับเอาแล้วครับ วงไหนครับที่จะ สวมให้น้อง นี่คือแหวนมั่น ค่อยๆช้าๆ
ช้าๆเจ้าสาวขยับหาเจ้าบ่าวนิดนึงค่ะโอเคอย่ามือค้ำนะคะ
ค่อยๆประคอง แหวนน้อยและสวมแหวนมั่นให้กับเจ้าสาวเจ้าบ่าวมั่นเจ้าสาวแล้วครับปรบมือครับ จับค้าง
ขออนุญาตนะคะเจ้าบ่าวกล้องกลางนะคะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
จับค้างไว้ ยิ้มให้กล้อง
อีกหนึ่งใบนะคะกล้องนี้นะคะพร้อมค่ะหนึ่งสองสาม ส่งสายตาหวานโชว์สื่อนิดนึงจ้ายิ้มหนึ่งสองสามค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะมองวิดีโอนะคะ
ที่ใจงามๆของเจ้าบ่าวขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ กราบที่ฮะกราบที่ใจงามๆเจ้าบ่าว นี่
เจ้าบ่าวมองกล้องหน่อยค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
เมื่อกี้เจ้าบ่าวเต้นหมูเด้งด้วย
ขอรู้สึกค่ะขออนุญาตเป็นเจ้าบ่าวรับ
เดี๋ยวช่วงงานเลี้ยงให้เจ้าบ่าวเต้นหมูเด้งอีกรอบหนึ่ง
ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ มองหน้ากันหน่อยค่ะมองหน้ากันหน่อยหนึ่งสอง
การสวมแหวนเจ้าบ่าวก็จะ <laughs> ไม่ลงก้น เจ้าบ่าวครับที่มือมา เจ้าสาวก็บรรจง สวมแหวนมั่นให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมั่นเจ้าบ่าวแล้วครับปรบมือครับ จับค้างนี้ไม่ต้องครับ
สวมหนึ่งนิ้วค่ะแล้วมองกล้องกลางค่ะ ค่ะขออนุญาตเจ้าสาวขยับหาเจ้าบ่าวนิด
<laughs> ต่อด้วยใส่ เอาข้ามช็อตเอาต่อด้วยใส่ทองมั่น เจ้าบ่าวใส่สร้อยข้อมือนะครับ แทนกำไร ค้าขายจะได้มีกำไร แหวนมั่นใส่ทองมั่นตอนนี้ของไม่ให้เจ้าบ่าวครับ เจ้าบ่าวครับตอนนี้เราได้เป็น